ครับผมสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ปกครองนิดนึงครับ
ค่ะ
ได้พาบุตรหลานมาร่วมแข่งขันว่ายน้ำลีลาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าให้โอกาสเด็กๆได้ ลงแข่งนะคะ เพราะว่ากีฬาระบำใต้น้ำอ่ะเท่าที่ผ่านมาคือเราไม่ค่อยมีเวที โดยเฉพาะในประเทศ จะได้แข่งก็คือได้ไปต่างประเทศ เพราะว่าในประเทศมีสโมสรน้อยแล้วนักกีฬาน้อย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกถือว่าดีใจที่เด็กๆได้ลงแข่งค่ะ เพราะว่าการลงแข่งของเด็กแต่ละครั้งอ่ะมันทั้งความตื่นเต้นกดดันซ้อมหนักอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ทุ่มเทกันนะคะ เพราะว่าทุกวันเนี่ยซ้อมวันละไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง อย่างเสาร์อาทิตย์ก็ทั้งวัน ก็เด็กเขาก็ทุ่มเทไปเยอะค่ะต้องเสียสละเวลาการเรียน อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ดีใจค่ะที่จัด Thailand Open ครั้งนี้
ครับผม
เช่นกันค่ะดีใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นเป็นการที่มีให้มีเวทีแล้วก็มีสนามให้เด็กๆที่ไปฝึกฝนไปเรียนแล้วก็เอ่อได้กลับมา ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เด็กมีมีสนามให้แข่งอะค่ะให้แสดงฝีมือเขาจะได้ไปเรียนรู้ว่าเขาทำถูกทำผิดหรือว่าต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนไปอีกบ้างเพื่อที่จะไปแข่งในแมตช์ที่ใหญ่ต่อๆไปอะค่ะเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นจากสโมสรไหนหรือว่าต่างประเทศไหนอะค่ะสู้ๆ
ครับ
fighting ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
แล้ววันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมฮะ เป็น
มาเชียร์มาเชียร์ลูกเพื่อนค่ะ
แม่ อ๋อ
แข่ง duet mix ค่ะ
ฮะชื่อชื่อน้องอะไรครับ
มาเชียร์ลูก
พูดได้เลยครับ
นันนภัสดวงประเสริฐค่ะ
อ่ะ
นันนภัสดวง
ค่ะ
อันนะครับจากทีมไหนฮะ
ประเสริฐ
Thailand
ให้ทีมไทยแลนด์
Association ค่ะ
อ๋อครับผม
ไทยเชียร์ไทยแลนด์ทั้งทีมค่ะเชียร์ไทยแลนด์ทั้งใจ
ใช่เชียร์ไทยแลนด์ทั้งทีม
ครับแล้วแล้วคุณคุณแม่ล่ะครับ
ค่ะ
มา
วันนี้ไม่มีเชียร์ค่ะเมื่อวานลูกแข่งไปแล้วมาเชียร์น้องนีนาไปแล้วค่ะค่ะ
อ่าน้อง น้องนินานะครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ